สวัสดีทุกคนเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ MellowPOP Showtime นะคะและแน่นอนตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงนะฮะจากภาพยนตร์ค่ะสรรพลี้หวน เธอเชื่อไหมว่าฉันออกเสียงภาษากลางไม่ถูกคำนี้เพราะฉันโตกับการที่จำคำนี้เป็นภาษาใต้
อ่า ซัพพลีฮวน
สรรพลี้หวนอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะอยู่กับน้องนักแสดงเนี่ยให้ทั้ง3คนเนี่ยทักทายแฟนๆชาว
นะ
MellowPOP กันสักนิดนึงดีกว่านะฮะพร้อมบอกว่า ใครรับบทอะไรในเรื่องกันบ้าง
ได้จ้ะ
เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะพิงกี้นะคะฟิลิปปาริลานีดีคอนค่ะรับบทเป็นกลอยค่ะ
กลอย อยู่เหมือนเข้านะ
เออ
<laughs> ครับสวัสดีครับสิงหาสิทธินนท์ครับรับบทเป็นสายันครับ
นี
อ่า
่ สายันนะฮะ
สวัสดีวัยรุ่น MellowPOP นะจ๊ะเดี๋ยวต้องเข้าวันนี้หน่อย
อ่า
นะก็สุทธิรักษ์ครับผมรับบทเป็นแม็กครับ
นี่วันนี้มากัน3ตัวละครด้วยกันแต่เอาจริงๆ3ตัวละครเหมือนเธอเป็นตัวแทนของหมู่บ้านปะ
ใช่จ้ะ อ่าฮะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นน่ะ เกือบ200คนนะที่อยู่ในเรื่องนี้
โอ้โห
นักแสดงเยอะมากใช่ไหม
ที่สุด ไปถ่ายทีก็ต้องไปรถทัวร์กันนะพี่
โอ้
อันนี้เรื่องจริงปะ
นี่
อันนี้ไม่จริงครับ
กูว่าอันนี้ไม่น่าจริงเท่าไหร่ก็
ไม่จริง
แต่คือเอาจริงๆคือนักแสดงเยอะอย่าง
เยอะมาก
เยอะครับ
ที่บอกแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามาวันนี้เป็นตัวแทนของ3คน
ครับผม จ้ะ
เพราะว่านี่ได้สิงหามาสิงหานี้พระเอกมาในเรื่อง
พระเอกครึ่งหนึ่ง
ใช่
โอ้ย
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังมีอีกคนหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งยังไม่มา
เอาเหรอพระเอกแสดงว่าพระเอกของเราเนี่ยมี2คน
ยังมีคนหนึ่ง มีสองคนครับมีสองค่นอีกคนหนึ่งเป็นน้องมังกร
อา
ชื่อเพชรเพชรกยัน
เพชรกยัน
ยันเพชร
ยันเพชร
ใช่
เดี๋ยวคนอาจจะตกใจ
อ่าฮะ
คนอาจจะตกใจเพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสรรพลี้หวน
ครับ
อันนี้เป็นวรรณกรรมภาคใต้
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันเป็นวรรณกรรมที่เป็นคำผวน
ถูกต้องจ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในไลฟ์นี้มันอาจจะมีคำผวนอะไรที่มันดูแบบ18บ้างให้เข้าใจกันว่านี่คือ เสน่ห์ของวรรณกรรมชิ้นนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องจ้ะมันคือการเล่นคำที่ต้องยกย่องคนแต่งมากว่าเขาแต่งได้ยังไงแต่งแล้วสามารถทำให้คำผวนเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้ววรรณกรรมเนี่ยถูกลืมไปแล้ว
ใช่
ใช
ครับ
่
นั่นเองนะฮะซึ่งเอาจริงๆอ่ะ
ผม
สิงหาก็โตมากับป๋า
ครับ ใช่ครับ
เนาะก็น่าจะเข้าใจอะไรอย่างนี้ดีก็เองก็เป็นเด็กใต้
ถูกต้อง
ก็น่าจะคุ้นชินอะไรอย่างนี้ดี
ใช่แล้ว
เราล่ะลูก ครั้งแรกเลยที่ต้องมารู้ตัวว่าพิงกี้จะได้มาเล่นสรรพลี้หวนตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เจอกับป๋าแล้วก็เพิ่งได้ยินชื่อเรื่องสรรพลี้หวนเป็นครั้งแรกเลยค่ะหลังจากนั้นกลับบ้านไปก็ไปหาข้อมูลว่ามันคืออะไรแล้วก็ได้ไปอ่านในด้วยความที่อาจจะผวนคำไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นเวลาเราอ่านมันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนอ่านเรื่องวรรณกรรมทั่วไปอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่ผวนกลับมันก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวดำเนินไปได้อยู่
คือเอาง่ายๆอ่ะต่อให้ไม่ผลกลับอ่ะมันก็ยังร้อยเรื่องไปได้
ใช่
ถูกต้องจ้ะ
และถ้าผวนกลับมันก็จะมีความหมายที่ร้อยเรื่องไปได้เช่นเดียวกัน
ใช
ถูกต้องครับพี่
่
ซึ่งอันนี้คือเสน่ห์ของมันนะแล้วเป็นไงพอลองให้พี่ๆในกองสอนผวนแล้วเขินไหมหรือว่าอายบ้างไหมมีช็อตไหนที่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมคำมันแบบ18บวกจังเลยอย่างนี้มีไหม
ใช่ค่ะ ก็อาจจะตอนที่รู้ว่าไหหยีแปลว่าอะไรก็โอ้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 
อ่า
that's me
เอ้าหนูเล่นเป็นไหหยีเหรอ
อ๋อ
อ่า
เขาคือไหหยีในเรื่อง
เป็นไหหยีในเรื่อง
ใช่ครับ
หรอ
ใช
ใช
แล้ว
่
สิง่หาจะต้องเป็นเจ้าของ
ค่ะ
thesis แบบไปหาให้ตรง character ซึ่งคำผวนมันไม่ได้มีแค่กลอนครับมันผวนแม้กระทั่งชื่อของตัวละคร
ชื่อตัวละครด้วย
ใช่
จะมี
ค่ะ
เท้าโทษนะครับเท้าโคตวย เจ้าฟ้าชายไดหยอ คู่กับไหหยี
อ่า
อะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นว่าอุ๊ย it's
I was like,
ต้องหา
me
oh, it's me.
ต้องหาใช่คนที่มี character เป็นไหหยีจริง
นั่น
ก็เลิศนะ
เลิศแล้วเขาไปให้คนสอนถูกคนด้วย
ให้ใคร
กาโตะ อืมแล้วกาโตะ
พี่กาโตะ
คือถูกตัวเลย
คือกาโตะสอน
ตัวผวนเลยตัวนั้นอะตัวผวน
แล้วเอาจริงๆคืออันนี้คือเราไปถามพี่กาโตะหรอว่ามันคือแปลว่าอะไร
ไม่บางทีก็นั่งนั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามน้องรู้ไหมเนี่ยว่าแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบโอ้10 กว่าคนแล้วก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าพอรู้คำศัพท์ก็แอบช็อกมา
ก็โอ้ โอเค
เออโอเค
ก็เออก็ไปต่อ
โอเคเออเอามาที่ตัวพระเอกมาดีกว่า อย่างที่บอกว่าพระเอกในเรื่องมีสองคนคือ
ครับ เพชรกยันครับ
เพชรกยัน เพชรกยันซึ่งแน่นอนว่าเราเล่นเป็น
เป็นยันครับ
ยันส่วนน้องมังกรเล่นเป็น
เพชรครับ
เพชรซึ่งวันนี้ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เป็นไงบ้างสำหรับตัวละครตัวนี้
ก็สิงหาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นะครับก็ทำเขาเรียกว่าเอาสรรพลี้หวนที่เป็นวรรณกรรมของคุณตาแล้วกันเอามาทำเป็นละครเวทีโดยผ่านวงออเคสตรา
อืม อื ม นี่
ผ่านการ develop ใหม่
ค่ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนคอยช่วยก็คือเพชรคอยหาแบบ
อืม
ตัวละครมาเล่นอะไรเงี้ยครับไปหาแม็กมาเล่นเป็นคนนี้ไปหาคนนั้นมาเล่นเป็นคนนี้
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราก็คือเป็นหนึ่งในคนที่เขาเลือกมาเหมือนกัน
ถูกต้องจาก
อ่
ใช่
ก๊อตเป็นแก๊งเพื่อน
า อ่า
แม็กจะเป็นเพื่อนของทุกๆคน
อ่านี่ไงก็เลยได้แม็กมาเล่นด้วย
ใช่
ถูก
อ่ะ
ครับ
ต้องจ้ะ
ต่อลูก
ก็ไปหานางเอกมาด้วยความที่ทั้งคู่อ่ะเอาเป็นว่าแอบปลื้มนางเอกละกันอยากได้
เออเออเออ
ส่วนหนึ่งก็อยากได้เขามาเล่นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากใกล้ชิด
อยากจีบเขาอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นครับใช่
อยากเห็นว่าไหหยีจริงไหม
เฮ้ยอ๋อแบบ character
เห็นตัว ถูกต้องไง
เอออยากเห็นตัวเขาว่าเหมาะกับบทจริง
ชัดเจนไหม
อื
ไหม
อ่
ม
เออ
า
พอไปเจอก็เลยรู้เลยว่าอ๋อแสดงว่าเหมาะกับการเป็นไหหยีจริงๆ
เหมาะครับเพราะ
เออ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นการตัดสินใจของตัวยันหรือตัวเพชร
ยันครับ
อ่า
ยัน เพราะว่าเรามี character เป็นผู้กำกับที่ถ้าเรื่องไหนที่คนอื่นไม่ค่อยซีเรียสเราจะซีเรียสแล้วเราจะจริงจังแบบเกินเกินใช่
เออ เพราะฉะนั้นก็คือเป็น character ของเรา
ใช่
อ่ะตัวแม็กล่ะ character ยังไงบ้าง
character เป็นตัวเองเลยครับพี่
เป็นก๊อตหรือเป็น
เป็นก๊อตสุทธิรักษ์ในเรื่องที่ใช้ว่าใช้ชื่อว่าแม็ก
อืม
แม็กกลัวไฟฉอยด้วย ตอนแรกเราอะนำเสนอว่าป๋าก็อยากชื่อเชาจังเลย
เออเออเออ
เชาอะไรวะเชาวัก เนี่ยแต่ว่ามันตรงไปไงพอเชาวักอ่ะพอเชาวักมันตรงไปไง
มัน ชาววักมาตรงไปหน่อยเออ
ใช่ก็เลยเป็นแม็กที่กลัวไฟฉอยดีกว่า
อื
เออเลิศนะ
ม
ไม่คือตอนนี้คนอาจจะยังนั่งผวนอยู่ในหัว
อืม ครับผม
ซึ่งจริงๆอ่ะพิธีกรก็อยากทำหน้าที่ผวนให้นะแต่ว่ากลัวออกอากาศไม่ได้จริง
อ่า ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวกสทชก็จับเอา
ครับ
เออก็แม็กกลัวไฟฉอยไปต่อนะฮะอ่ะตัวละครอื่นๆล่ะมีใครบ้างในเรื่องเห็นบอกว่า
ใช่ โอ้เยอะมากนึกถึง
เยอะมากอ่ะป่าเอกเล่นด้วยป่าเอกเล่นเองด้วย
ป๋าเอกเล่นเป็นวิลเลียม
เวีย
อันนี้วิลเลียม
นะแล้ว
เป็น
เออ
ก็
security guard
เป็น Security Guard ที่จะมีบริบทอีกหนึ่งบริบทที่ต้องไปดูว่าวิลเลียมจะเป็นอีกหนึ่ง
อ่า
character
อ่า
ว่าสำคัญยังไง
ถูกต้องแล้ว
แต่ว่ามันมีคลิปที่เป็นไวรัลออกมานะ
ถูกต้องจ้ะ
คือป่าเอกกับ
นโบ๊ท
นาโบท
ใช่ครับผม
อ่า
ที่เล่นเป็นกระจกสะท้อนกัน
อ่า
ถูกต้องจ้ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่เป็นไวรัลออกมา
ครับ ใช
เป็นไวรั่ลแล้วก็นึกถึงอะไรจะได้เห็นในเรื่องนี้คิดถึงศิลปินใต้คนไหนก็จะได้เห็น
เออ อ่ะยกตัวอย่างซิมีใครมาบ้างอ่ะ
พี่เจี๊ยบเบญจพร
โอ้โห
คุณบิวกัลยาณี
โอ้โห
คุณไม่เคยคาดคิดว่าในชีวิตนี้แล้วอ่ะก๊อตเนี่ยก๊อตเกิดมา28ปีแล้ว
อืม
ไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้เห็นพี่เบาวีกับพี่หลวงไก่แต่งหญิง
เดี๋ยวนะใครเป็นคนพาพี่หลวงสองคนนี้มาแต่งหญิง
มีอยู่คนเดียว
ป๋า เจ้าของเพลงมากันหรือเปล่า
ครับ
เอามาแต่งหญิงไง
เอามาแต่งหญิง
กลบเกลื่อนเพราะตัวเองก็ต้องไม่อยากแต่งคนเดียว
ถูกต้อง
ก็เลยบังคับให้รุ่นน้องแต่งด้วย
ถูกต้อง
รู้จักไหมลูกก่อนหน้านี้รู้จักพี่บ่าววีรู้จักหลวงไก่อะไรอย่างเงี้ย
รู้จักค่ะรู้จัก
พอรู้จักบ้างใช่ไหมแต่พอเห็นเขามาแต่งหญิงรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ก็ไม่คาดคิด <laughs> เป็นภาพที่แบบโอ้น่าสนใจดีใช
เป็นภาพที่รู้สึกแปลกประหลาด
่
พิงกี้เห็นพี่หลวงไก่แต่งหญิงวันแรกยกมือไหว้เลยนะ
อืม
ทำไมครับ
แกนึกว่าพ่อแก่
เออ
ไม่
คน
แต่จะบอกว่าเอาจริงๆคือเป็นภาพที่หายากมากนะที่ศิลปินใต้จะมารวมตัวกันขนาดนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่แล้วนอกจากเป็นศิลปินใต้แล้วเนี่ยยังมี ดารารับเชิญอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อินฟลูเอนเซอร์เยอะมากเมย่าซันซัน
อ่าใช่
ถูกต้องพี่เบนชลาทิศ
มีเป็นชนาทิต
พี่จ๊ะพี่เอม
โอ้โ
แจ๊ด
พี่ปา
ห
พี่แจ๊สชวนชื่นพี่ห
คะ
อ่า
ลุยพี่จิ้มพี่ใหม่พัชรี เยอะมากในเรื่องนี้พี่ประคับเชิญยิ้มด้วย
โอ้ทำไม โปรเจกต์นี้แบบรวมตัวพ่อตัวแม่มาเยอะจังเลยรวมคนมาเยอะมากๆเลย
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เป็น
ก็คือเอาง่ายๆว่าทุกคนมาอยู่ร่วมในโปรเจกต์นี้หมดเลยก็คือสัพพลีหวน
ถูกต้องครับผม
ครับ
เฮ้ยเลิศจังเลยอ่ะ
ยังมีพี่แน็กด้วยนะมีพี่มีใครนะมีพี่แน็ก
ครับ
เรา ก็ใช้ข้อเป็นภาพยนตร์ที่ break the fourth wall นะนึกถึงอะไรก็จะได้เห็น
ก็คือเอาง่ายๆว่าปล่อยตัวสบายๆปล่อยใจโล่งๆแล้วก็ไปรอดูอะไรในโรงภาพยนตร์ที่เรียกว่าเอามายำรวมกันไว้ให้แล้ว
ถูกต้องนึกมีการล้อหนังตัวเองด้วยมีการล้อกิ่งแก้วมีการล้อสีดาพี่แน็กพี่โน่เยอะมากเรื่องนี้
ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นจักรวาลของพ่อเขาแหละ
ถูกต้องเป็นจักรวาลของพ่อเขาเลย
เนาะ เพราะฉะนั้นก็สามารถไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์
ถูกต้องจ้ะ
บรรยากาศกองมากดีกว่าเพราะอย่างที่บอกว่านักแสดงมาเบอร์ใหญ่ขนาดนี้บรรยากาศกองต้องสนุกแน่ๆเลย
ครับ
ถ่ายกันมาทั้งหมดยาวนานกี่เดือน
15 คิวคุณพี่ 3 เดือนกว่า
เยอะนะ เยอะนะ15คิวอะสำหรับการเป็นภาพยนตร์นะ
ครับผม เยอะมากๆ
แล้วก็ใช้เวลา3 เดือนกว่าที่อยู่ด้วยกันมาตรงนี้
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องครับพี่
เป็นไงฮะแบบว่ามีตัวแบบตัวปั่นตัวป่วนในกองบ้างไหม
พิงกี้ก่อนเลยอ่ะพิงกี้ก่อนพิงกี้ก่อน
อุ้ย แล้วพี่กี้ดูสิงห
อ่ะ
พิงกี้ก่อน
า
พี่กี้อ่ะ
พิงกี้ก่อน
ไม่คือที่จะตอบก่อนไง
สมมติว่าในกองถ้าแบบว่าความวุ่นวายในกองนึกถึงใคร
อ๋อ
โอ้ก็จริงๆพวกหนูจะอยู่กัน10คนประมาณ10คนเป็นหลักค่ะก็จะมีมีหนูมีพี่สิงหามี
มีใครบ้างอ่ะ
ครับ
พี่ก๊อตมีน้องมังกร
น้องมังกร
มีพี่กาโตะมีพี่บูมพี่วันใหม่พี่เพลงพี่มอที
อ่า
โอ้จำแม่นมาก
พี่โนราลูกมอสแล้วมีใครอีกอะ
โอ้จำแม่นเลยเนี่ย เยอะมาก
โอ้หลายคนหลายคน
พี่เกมใช่
พี่เกม
อ่ะประมาณนี้ค่ะก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นทุกคนพูดไม่มีใครฟัง ก็จะ
เป็นคนไทยเป็นคนไทยแท้ครับ
แข่งกันพูดเหรอ ก็คือเอาง่ายๆว่าทุกคนพูดกันอย่างเดียวเลยไม่ได้มีใคร
ครับ
ใช่แล้วก็ตลกหมดเลยเราก็ฟังใครก่อน
รับฟังเลย
แล้วที่เราพูดกันด้วยความที่เราเป็นคนใต้อะเราแหลงเรื่องเพื่อนกันพูดถึง
ดี
เรานินทาไง
เรานินทาเพื่อนกันทั้งนั้นเลย
เออ
เรานินทาเราสนุกไงเขาจะว่าเรา
ถ้ามันมีคำว่า
ใช่
จอยไง
จอยมาก
เฮนี้ถ้ามีคำว่านี้มานะยาวแต่ทีนะประมาณชั่วโมงกว่า
เฮ้นี่มึงรู้ยังอะ
เออ
เออ
แล้วรับรองไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนอะ
ถูกต้อง
เดินมา
จะเข้ามาใกล้โดยอัตโนมัติ
ถูกต้อง
ยิ่งเวลาช่วงพักเที่ยงอะ กูมั่นใจเลยว่าต้องกินข้าวอย่างน้อย2 ชั่วโมงครึ่งอะ
เธออยู่ในกองด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ฉันเข้าใจดีไงฉันเข้าใจดีฉันรู้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะอยู่ยังไง
อ่า
อ่ะแล้วมีใครตัวดุไหมที่แบบในกองที่เป็นคนแบบต้องลุกแล้วเข้าฉากอย่างนี้ใคร
มี มี
แสดงว่าป่าเอาจริงมากป่าดุมาก
คือก็แบ่ง
พี่แยมพี่แยม
part ในกองเป็น2 part ดีกว่า
เออ
คือ part หน้าเซต
relax กับ part ทำงาน
อ่า
กับ part ทำงาน
เออ
พอคือเราอะเราพอเราเล่นหน้าเซตเราจะเครียดมาก
เออ
ด้วยความที่ว่าป๋าเวลาแกทำงานแกทำจริงๆแกจริงจังแกจะเครียดบวกกับมี
แกจะจริงจัง แล้วป่านะเวลาเขาเสียงดังแต่ละทีนะกดตอนหลังเสียว
ใช่ถูกต้องครับพี่
เออ
ด้วยว่าพอคนเราเยอะ
ค่ะ
คนเราเยอะเราต้องเล่นแล้วแบบถ้าสมมติว่าถ้าเล่นปุ๊บไปผิดที่ใครมาต้องเอาใหม่ยกก้อน
อืม
ใช่เพื่อหนังที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็จะเครียดมากแต่ว่าพอเราทิ้งจากหน้าเซตตรงนั้นไปพอเรามาอยู่ด้วยกันน่ะ
อืม ค่ะ อืม
เฮ้ยนี่รู้เรื่องนั้นยังไง นั่นไอ้นี่คือเราก็จะคือมันเหมือนคนเป็นไบโพล่าวันหนึ่งอะพี่เวลาไปถ่ายอะ
อืม เข้าใจเลยอะ
สนุกปุ๊บพอไปหน้าเซตเครียดเครียดเสร็จกลับมาสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วในเรื่องใช้ภาษาอะไรเป็นหลัก
ภาษากลาง
ใช้ภาษากลางเป็นหลักเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนภาคอื่นก็ไม่ต้องกลัวนะว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
เฮ้ยมันเป็นวรรณกรรมใต้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาคใต้นักแสดงมาจากภาคใต้แต่เธอไปดูได้เข้าใจแน่นอน
คือหลายคนน่ะ ตีหน้าหนังแล้วว่าเอาในเมื่อเป็นวรรณกรรมใต้ก็ต้องแหลงใต้
หนังใต้ อืม ใช่
ไม่ใช่
เออ
มันเป็นภาคกลางที่คุณสามารถฟังได้แม้กระทั่งคำนั้นเป็นคำใต้คุณก็จะฟังคำนั้นรู้เรื่อง
เออ เออเพราะฉะนั้นไปดูได้ไม่ต้องห่วงเลยว่านี่จะเป็นแค่หนังของคนใต้ไม่ใช่นะ
ถูกต้องจ้ะ
ดูได้ทุกภาคแน่นอน
ใช่วันนั้นมีฝรั่งเข้าไป3คนด้วยนะในโรงอ่ะเขาก็ขำ
เออ ใช่เพราะเขา
ก็เขาก็ปิดโรงจะไปดูอวตารไง
อืมเพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปดูหนังเรา
ไปดูหนังแล้ว
เออ
อ่า
ไม่แต่อย่างที่บอกอะว่าถ้าเป็นฝรั่งไปดูก็คงจะงงเพราะว่าเอาจริงๆพิงกี้เองก็ต้องใช้เวลาปรับตัว
ครับ
ใช่
ได้คำใต้มาบ้างไหมหลังจากถ่ายหนังจบ
ได้คำใต้โอ้ก็พี่ๆก็มีสอนอยู่ค่ะ
อ่ะเช่นคำว่า
อาจจะพี่สอนว่าอะไรนะวันนั้นน่ะ
นี่คำเอาชื่อเพลงเลย
รุนคัก
รุนคักเลย
อ่า อ่า
รุน
ภาษาใต้
รุ่นคักอ่าภาษาใต้
แปลว่าอะไร
ลองพูดดูสิครับลองพูด
รุน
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 อ่า
รุน
รุนแปลว่าอะไร
I don't know
I don't know
รุน
อ้าวแล้ว
รุนคักรักคุณ
อ่า
รุนคักรักคุณ
คือรุนน่ะมีหลายบริบท
ใช่
มีหลายบริบท
รุนนี่คือการเข็นก็
เข็นไปข้างหน้า
อ่า
อ่า
การผลักไปข้างหน้าการ
ถูก
อ่า
เข็นไปข้างหน้า
ต้อง
กันดัน
รุน
แต่ว่าถ้าเธอหน้ารุนจังนี่แสดงว่าไม่ใช่เข็นละจะเป็น
ใช่
เออ
อย่างอื่นละจะเป็นอย่างอื่นละ
ใช่จะเป็นกริยาที่
ถูกต้อง
เราจะเข้าใจตรงกันว่าเด้า
อ่า
เอา
เดี๋ยวนี่นะ
เป็นเพลงไงเด้าจังไหนก็บอลลูดเด้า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 
อ๋อ
อ๋อนี่คือเราสามารถอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมโอเค
ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะได้เลย
โอ้
โอ้แล้วนั่งกดอยู่ตั้งนานโถ
เออได้เลย
แล้วนั่งกดอยู่ตั้งนาน
คือให้มันเข้าใจภาพหนูเข้าใจว่าเด้าไหมลูก
ค่ะ
เออเด้าในภาษาเขาเรียกภาษาอีสานที่แปลว่าการโยกการเด้ง
เด้งกันเด้งกันเด้ง
อ๋อรู้จักดีจ้า
เออเอ้ยนี่ไง
ถ้าเป็นคนใต้ก็ยิ่งเย้ายิ่งหรอย
เออยิ่งยาวยิ่งรอ
ประมาณนั้น
คุณแม่เป็นคนอีสาน
คุณแม่เป็นคนอีสานนะคะ
พูดภาษาอีสานได้ด้วย
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ได้นิดหน่อยค่ะ
เอาได้นิดหน่อยสวยเนาะ
ขอบคุณ
สวยมาก
เป็นคนที่สวยมากนั่งมองแล้วเพลินมาก
ในหนังสวยมาก
ก็เขาก็เลยได้เป็นไฮยีในเรื่องไง
ใช่
เออยังคงภาคภูมิใจกับตัวละครตัวนี้อยู่นะฮะ
เลิศ
ตัวละครในอันนี้ถือเป็นหนังเรื่องแรกของหนูไหม
เรื่องแรกเลยค่ะไม่เคยแสดงมาก่อน
ได้เล่นเป็นไฮยีเลยเหรอเรื่องแรกอ่ะ
เรื่องแรกเลยค่ะ
คนเลิศ
<laughs> ชอบชอบ
มันจะจำไปจนถึงลูกหลานนะ
เอ้ย
ใช่ว่าเรา
ว่า Movie เรื่องแรกเหรอ my first movie
เราได้เล่น
My name is ไห
ใช่
อ่า
หยีนะหนูนึก
อ่าใช่ค่ะ
คนเลิศ
จริงๆน่าบอกพิงกี้ว่าถ้าต่อไปพิงกี้ไปคุยกับใครอ่ะ
จริงๆ
หนูเรื่องแรกหนูก็เติบเลยพี่
<laughs>
เติบโตเหรอ
เติบไปเติบโตไงหนูก็เติบโตหนู
เติบโต
อ๋อ
เป็นนางเอกนะ
ใช่เรื่องแรกก็เป็นนางเอกเลย
อ๋อ
หนูเท่าถำเลยพี่
อ่ะกลับมาที่
จ้า
บรรยากาศในกองอย่างที่บอกเลยว่าสนุกสนานแล้วก็มีตอนตึงเครียดตอนทำงานจริงจังด้วยนั่นแหละ
ถูกต้องจ้ะ
อ่ะแต่ว่าเรื่องเนี้ยถือว่าเป็น เรื่องโอ้นะพี่ก๊อตน่าจะผ่านมาหลายเรื่องแล้วสำหรับ
ครับพี่
ภาพยนตร์
แต่ว่าไม่เหมือนสักเรื่องหนึ่งเลยนะก็ใช้คำว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นก๊อตจริงๆแล้วก็เรื่องเนี้ยเราจะได้มิติการเล่น
อืม เออ อืม
มากกว่าเดิม
อ่า
ด้วยความที่ว่าก๊อตมาจากการเล่น acting หนังตลกมาก่อน
เข้าใจ
ดังนั้นการเล่นกับผู้กำกับคนนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เรามาได้มิติใหม่ในการเล่นหนังตลกในแบบฉบับคุณเอกชัย
เออ อืม อ่า
ที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยมาจากที่ไหนเลย
อ่าฮะ แสดงว่ามันก็แตกต่างกับเรื่องอื่นๆ
แตกต่างมาก
เพราะฉะนั้นก็มาดูตัวละครได้ไม่ต้องกลัวว่าเออมันจะซ้ำหรืออาจจะอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง แล้วมันเครียดมากด้วยความที่ว่าคือก็รู้สึกว่ามุกไหนที่เราเลือกที่จะเอาออกหมายถึงว่าออกให้ทุกคนเห็นเนี่ย
อืม
มันเป็นมุกที่แกขำทั้งนั้นเพราะแกเป็นคนขำยากคุณเอกชัยเป็นผู้กำกับที่ขำยาก
อืม อ่า เพราะเขาเล่นตลกมาทั้งชีวิตไง
ถูกต้อง
เขารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเป็นอะไรมันมีแบบแผนของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามุกไหนที่ป๋าเอกขำ
ถูกต้อง ใช่
ผ่าน
ไม่มีแบบใช้เมียงเชียงใหม่ใช้สีมีเกี๊ยวไม่มี
ไม่มีเลย
ถูกต้องแล้วเราจะมี challenge กันในกองทุกคนจะมี challenge กันในกองว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราถ่าย คือป๋าไม่ได้ต้องการป๋ามีแค่เส้น
อ่า
โอเคมุกนี้เดินไปอย่างนี้อย่างนี้ป๋าอยากได้ความสร้างสรรค์ด้วย
เพราะฉะนั้นเราอะต้องคิดของเราเองทำการบ้านของเราเองด้วย
ถูกต้อง มันจะเครียดช่วงนี้แหละแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราไม่ขำแล้วแกเริ่มแบบไม่ได้แกจะร้องเพลงยังโอมทันที
อืม นั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
แย่เม็ด
เออแย่จัง
แกจะตะโกนด่าแย่เม็ด
แย่จัง
เข้าใจเลยอะ
ใช่ใช่ใช่แต่สนุกสนาน
เข้าใจเลย แล้ว สิงหาอย่างนี้เวลาเจอพี่ๆที่เขาเป็นรุ่นเดอะแล้วมาเล่นมุกเงี้ยไม่เครียดหรอ
อืม
ตื่นเต้นมากกว่าครับตื่นเต้นกับการร่วมงานมากกว่าเพราะว่าก็ด้วยความที่เราก็เป็น
อืม
FC เขาอะเนาะแล้วก็ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่สิงหาก็หลุดทุกคนหลุดหมด
ทุกคนรู้หมดเลย
อืม
อยู่ end credit ต้องไปดูครับ
อ๋อมีเอเคให้ดูด้วย
ถูกต้อง
เป็นฉากที่
อ๋อ
โอ้โห
เป็นฉากที่อยู่ในบาร์โฮส
อ่า
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็คือไปดูได้
ต้องไปดูครับ
ต้องไปดู
อยู่ใน end credit
ถูกต้อง
end credit
ถ้าเกิดว่าจบแล้วห้ามอย่าเพิ่งลุก
ครับผม
อย่าเพิ่งรู้ครับ
ใช่แต่ว่าถ้า
รอดูอันนี้ก่อน
อันนี้หลุดหมดเลย
ดูปุ๊บจบแล้วยังไม่มีลุกเถอะครับไม่มีแล้ว
มีแค่นั้นจริงๆ
<laughs> ยังมี
เอออ่ะพิงกี้เอางี้ดีกว่าพี่อยากทดสอบไหนๆก็แบบมาเล่นสัมภารีหวนและแน่นอนว่าหนูต้องเรียนรู้คำผวนมาบ้าง
อุ้ย อ่ะ
หนูสามารถผวนคำได้ยังตอนนี้
ได้ประมาณหนึ่งค่ะอาจจะช้านิดนึง
อ่ะแต่ว่าสามารถผวนได้
ได้
ไม่มาแบบลูกครึ่งคนอื่นเชียงใหม่ใหม่เชียงอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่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 
คือสามารถผวนได้นะ
เชียงใหม่ไปเชียง
เออลูกครึ่งไงเวลาเจอลูกครึ่งอ่ะไหนลองผวนคำดิ
อ๋อเชียงใหม่ เชียงใหม่ไม่เชียง
ใหม่เชียงเชียงรายลายเชียงไม่เอานะ
อ่า
เราต้องเป็นลูกครึ่งที่ advance ขึ้นไป
อ่ะ
สามารถผวนคำได้
ได้
เดี๋ยวจะให้สิงหาพูดคำสัก3คำ
ครับ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวให้น้องพิกกี้ผวน
โอเค โอเค
อ่ะ
เอาแบบดีๆแล้วกัน
ครับเอา
เออ
<laughs> เอาทำไมอ่ะ
นะ ก็สอนดีๆให้เขาไ
เอ
อ๋อก็
ง
อ
โอเคก็เออ
ดีห่มอ่ะ
นะ
เออ
ฮะ ดีเฉยๆพอ
เออ
นะฮะมา
อ่ะคำอะไรดีนะ สวัสดี
สวีดัต
นี
เฮ้ย
่
รุนคัก
รักคุณ
นานเรือทักอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ
รักเธอค่ะ
เอ้
เฮ้ยแสดงว่าไวอยู่นะเออ
ย ไว้อยู่
แขนเป็นฟอ
ขอเป็นแฟน
นี่
เฮ้ย อืมแย่แย่จัง
ยังแจ้
เออแย่เม็ด
อ่ะ
แม่
เออไม่ได้แล้ว
นั่นแหละ
ไม่ได้เลยอ่ะเขาปรบมือให้น้องวิกกี้ด้วยนะฮะ
ไม่ใช่
น่ารักมากเป็นฝรั่งที่เก่งคำผวนนะถือว่าเป็นหายากนะ
นี่คำ หายาก
ยากครับ
เพราะว่าเอาจริงๆคือฝรั่งโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อย get คำผวนแล้วก็คำผวนเนี่ยแม้กระทั่งคนไทยเองเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะผวนไม่ค่อยได้ด้วยซ้
อืม
ใช่คอยคำได้ไหม
ำ
เมล็อปเป้
MellowPOP
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เลิศนะเห็นไหมเก่งนะ
เป็นไงล่ะเกือบแล้วไงเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบไม่ได้แล้วเมื่อกี้
เกือบแล้ว
จังหวะมองตามีลุ้นอยู่แล้วเมื่อกี้ อ่ะมาอย่างที่บอกตอนนี้หนังฉายไปแล้วตั้งแต่วีคที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็มีภาพบรรยากาศออกมาก็คือไปบวงสรวงที่
วัดเขาน้อยจ้ะ
นครศรีธรรมราช
ถูกต้องจ้ะ
ไปบวงสรวงที่ใต้เลยกระแสตอบรับเป็นไงบ้างหลังจากที่
ครับ
ภาพยนตร์ได้ on air ไป
เราด้วยความที่ว่าเราอยู่ในช่วงของการเลือกตั้ง
เออ
ดังนั้นก็แต่ยอดก็ดีนะพี่นะยอดดูยอดรีวิวดีกว่า
ค่ะ
รีวิวแน่นอนมันมีทั้งดีกับไม่ดี
อ่ะ
แต่ว่าลองเปิดใจ
เออ
เป็นอีกหนึ่งหนังที่ก็รู้สึกว่าคุณต้องถอดสมองแล้วไปดูเลยอ่ะ
ใช่ใช่อย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
ไม่เพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าสรรพลี้หวนนะเขามีความชัดเจนในด้านของวรรณกรรมมันความยูนิค
มันมีความยูนิคของตัวมันถูกต้อง
อันนี้ต้องเปิดใจให้กับวรรณกรรมชุดนี้ด้วย
ถูกต้องครับผม
ถึงจะเข้าไปดูรู้เรื่องเนาะแล้วก็เข้าไปดูก็ไปได้แบบเขาเรียกไปปล่อยสมองปล่อยจอยอย่าไปนั่งคิดเยอะว่าหนังจะต้องให้อะไรเราขนาดนั้นเนาะอย่างที่บอกว่าสิงหาเองก็มาเล่นเป็นพระเอกด้วยเรื่องนี้
ถูกต้องจ้ะ จ้ะ นั่นแหละ
feedback เป็นไงบ้างลูก
ครับ ก็ดีครับ <laughs> ก็จริงๆก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ แล้วก็ feedback หลังจากที่ไปบวงสรวงก็ถือว่าไม่ได้มีแค่คนใต้ที่มาดูหนังเราเพราะว่าหนังของเราก็ไม่ได้ทำเป็นจักรๆวงๆนะครับมันดำเนินเรื่องไปด้วยการที่ เป็นเรื่องของความฝันความรัก โอกาสครับ
หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเอาวรรณกรรมมาทำเลยไม่ใช่นะมันมีเรื่องมีราวที่เกิดขึ้นในนั้น
ถูกต้อง ใช่ ครับผม
ใช่
จะเป็นยังไงก็สามารถไปดูกันได้
ต้องไปดู
ดูได้ที่ไหนอะไรยังไงลูกฝากนิดนึง
ก็ดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะใช่
สั้นมากนะฮะไหนเชิญชวนแฟนๆไปดูหน่อยลูกไป
ค่ะก็รับรองนะคะว่าหนังของเราเนี่ยสนุกเฮฮาแน่นอนค่ะไปดูคลายเครียดกันได้ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆเยอะก็ไปดูได้ค่ะแล้วก็
ใช่จ้า
นะ
มาช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยอะค่ะเพราะว่าฉากจบก็อย่างที่พี่ๆเขาเล่าให้ฟังว่ามีการร้องกลอนกับออร์เคสตราอะค่ะแล้วก็ทำฉากสวยมากอยากให้ไปได้เห็นกัน
นี่เห็นไหมลงทุนมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกันนะคะกับสรรพลี้หวนภาษากลางออกเสียงยังไงอะ
นั่น
สัพพลี
สรรพลี้หวน
ลีหวนครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นภาษาใต้ออกเสียงว่า
ซับพลีหวนครับ
ค่ะฝากด้วยละกันนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยนะคะ
อืม ขอบคุณครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขาตอนนี้นะสรรพลี้หวนสามารถรับชมได้ทุกโรงภาพยนตร์นะทั่วประเทศและนี่ไม่ใช่หนังที่ทำมาเพื่อคนใต้เท่านั้นสามารถดูได้ทั่วประเทศเลยฝากไว้ด้วยละกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
Living your